วัสดีครับ พบกับผมครับ กริชพล เดชวิสัยครับ ปลายปีนี้นะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีของประเทศไทยนะครับ แล้วก็โชคดีของคนไทยด้วย ที่ม็อบจุดไม่ติดครับ ม็อบนั้นก็มีคุณสนธิ ลิ้มทองกุล ส่งอาจารย์ปานเทพมาเป็นหัวเรือใหญ่ แล้วก็มีหมอวรงค์ เดชกิจวิกรม มีจตุพร พรหมพันธุ์ มีทนายนกเขา มีหลายต่อหลายคนนะครับ ก็เข้ามาร่วม แล้วก็กองเชียร์ก็จะมีคุณสุทธิชัย หยุ่น อาจารย์สมเกียรติ อ่อนวิมล อาจารย์ศรีโรจน์ คล้ามไพบูลย์ อาจารย์แก้วสรร แล้วก็หลายต่อหลายคนนะครับ ที่เป็นผู้สนับสนุน แล้วก็สื่อสลิ่มทั้งหลาย ก็พยายามจะปลุกให้ม็อบจุดติด แต่ปรากฏว่าจุดไม่ติดครับ และการให้เวลานายกรัฐมนตรี 15 วัน นายกก็ไม่หือไม่อือเลยอะ ไม่ให้ค่าเลยอะนะ จริงๆ ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลย และส่วนพรรคเพื่อไทยภายใต้การนำของนายกอิ๊งค์ แล้วก็การเดินสายของนายกทักษิณ ชินวัตร ก็มีคนต้อนรับเยอะแยะมากมาย มากันถล่มทลายยิ่งกว่าม็อบอีกครับ ม็อบมีหลักร้อยอะ ของทางด้านตระกูลชินวัตร ของด้านอุ๊งอิ๊ง ของด้านนายกทักษิณ มีแม่งเป็นพันนะ หลักพันน่ะ มันก็เลยว่าถือว่าโชคดีของประเทศไทย แล้วในปีหน้านะครับ ดิจิตอลวอลเล็ตก็น่าจะเรียบร้อย ก็น่าจะได้เงินกันบ้าง แล้วก็การส่งออกก็จะดีขึ้น นักท่องเที่ยวก็จะมามากขึ้น มันก็จะเริ่มมีอะไรดีๆ เกิดขึ้นกับประเทศไทย เกิดขึ้นกับคนไทยนะ ก็อย่าไปวิตกกังวลอะไรเลย บอกว่าปีหน้าจะเป็นนู่นนี่นู่น ผมเห็นนายกรัฐมนตรีลุงตู่อะ เป็นมา 8 ปีก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย ก็อยู่ได้อะ อยู่แบบสบายๆ ครับ มันไม่ได้เป็นอะไรที่ต้องมาเครียดนักหนาเนาะ คืออย่าไปวิตกจริตกันให้มากนะครับผม ถ้าเกิดว่าอยากจะช่วยรัฐบาล โดยที่ไม่ต้องการตำแหน่งนะ ก็ช่วยมา ทำจดหมายเปิดผนึกเหมือนกับหมอประเวศ วัดศรีเนี่ย ทำมา รัฐบาลเข้ามาอ่าน มาอ่าน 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 แล้วเขาก็ไปวิเคราะห์ วิพากษ์ พิจารณา ก็อาจจะหยิบมาทำก็ได้ ถ้าอยากจะช่วยบ้านเมือง อยากจะช่วยประเทศชาติจริงๆ ไม่ใช่คอยแต่จะด่า นายกแต่งตัวแม่งไม่ได้เรื่อง ลงจากเครื่องบินมา แต่งตัวไม่ดี นู่นนี่นั่น ไม่มีกาลเทศะ คือด่าก็มีแต่พวกมึงในที่เฮเฮ คนอื่นเขาก็เฉยๆ อะ ตอนนี้นะครับ คนไทยเคยชินกับการแต่งตัวของนายกรัฐมนตรีแล้ว แกจะใส่อะไรมันก็เรื่องของแกนะครับ แกไม่ได้เอาเสื้อผ้าไปบริหารราชการแผ่นดิน แกไม่ได้เอารองเท้าไปบริหารราชการแผ่นดินครับ แกเอาสมองครับ เอากึ๋นไปบริหารราชการแผ่นดินนะ ตอนนี้เรื่อง MOU 44 ก็กระจ่างกันไปแล้วนะ ผลก็รู้กันไปหมดละ ไม่ได้มีผลอะไรเลย ก็เลยทำให้ปลุกไม่ติดไง การสร้างวาทกรรม ขายชาติขายแผ่นดิน ปลุกกระแสการเกลียดชังของรัฐบาล แล้วก็ขู่รัฐบาลว่าจะลงถนน ลงถนนคนที่เดือดร้อนไม่ใช่รัฐบาลนะครับ คนที่เดือดร้อนไม่ใช่นายกอิ๊งค์นะครับ เพราะว่านายกอิ๊งค์ไปไหนมีรถนำขบวนนะ ไม่เดือดร้อน แต่คนที่เดือดร้อนคือประชาชนผู้ใช้ถนนนะครับ เพราะว่าลงถนนเมื่อไหร่รถแม่งติดเมื่อนั้น ไม่ต้องลงถนนรถแม่งก็ติด แล้วนี่ก็ลงถนนรถแม่งก็จะติดนะ คือไอ้อ้างสิทธิ์ซับซ้อนบนไหล่ทวีปนะ มันมีมาตั้งแต่ยุคนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแล้ว แล้วก็ยาวต่อมาถึงยุคของลุงตู่นะ ก็คือ MOU 44 นะ ที่นายกสิณน่ะ ภิรมย์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศน่ะ รัฐบาลของนายกอภิสิทธิ์น่ะ ก็ยืนยันชัดเจนใน MOU 44 นะ ว่าไม่มีปัญหาทำให้ไทยเสียดินแดน นี่กสิณพูดนะ ในแง่เนื้อหา MOU 44 ก็ไม่มีอะไรน่ารังเกียจ นี่กสิณพูดนะ กรมสนธิสัญญาและกฎหมายก็ยืนยันว่า MOU 44 เนี่ย ไม่ใช่การยกเว้นเส้นไหล่ทวีปของกัมพูชานะ ก็ไม่รู้ว่าจะเชื่อใครระหว่างคุณกสิณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศในสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์ แล้วก็ไอ้อธิบดีกรมสนธิสัญญากฎหมาย แล้วก็กลุ่มพันธมิตรอาจารย์ปานเทพ หมอวรงค์เดชกิจวิกรม ก็ไม่รู้จะเชื่อใคร แต่ผมเชื่อฝ่ายนี้ครับ เชื่อรัฐมนตรีกสิณ เชื่ออธิบดีกรมสนธิสัญญา เชื่อกลุ่มนี้นะ ไม่เชื่อกลุ่มนั้นหรอกครับ นะ แล้วก็ยังมีกรมเอเชียตะวันออกอีกอะ ที่ออกมายืนยันอธิบดีว่า MOU 4 ไม่ทำให้ไทยเสียสิทธิ์ด้านเขตแดนนะ เพราะมันเป็นเพียงการเจรจาการคุยกัน จะคุยกันรู้เรื่องหรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แม่งแค่คุยกัน MOU ว่าคุยกันนะ ฝ่ายที่คัดค้านก็เปิดประเด็นใหม่ไปเรื่อยๆ เชื่อมั่นว่าจะไม่ซ้ำรอยคดีปราสาทเขาพระวิหาร MOU 4 ไม่ได้ทำให้กัมพูชามีสิทธิพิเศษเหนือไทย นั่นแหละครับ สิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ไม่มีรัฐบาลไทยชุดไหนนะครับ ที่ยอมรับเส้นไหล่ทวีปของกัมพูชา ไม่มีนะ ไม่มีรัฐบาลสักชุดเดียวนะ รัฐบาลนี่ก็จะเห็นตรงกับฝ่ายค้านนะครับ ที่ไม่เห็นด้วยกับเส้นไหล่ทวีปของกัมพูชา ให้ขีดเส้นใต้ 500 เส้น เราก็ไม่ยอมรับเส้นไหล่ทวีปของกัมพูชา เพราะว่าไม่ได้ลากตามกฎหมายระหว่างประเทศ หากถามว่าเรื่องนี้จะงุบงิบแอบทำหรือไม่นะ นายกทักษิณก็ออกมาประกาศแล้ว ออกมาพูดแล้วว่า พูดเป็นภาษาเหนือนะ ว่าถ้าพวกเราเนี่ยมีเพื่อนที่รักอะ รักมาก เราต้องยกบ้าน ยกที่ดิน ยกเมียให้เพื่อนเราอย่างนั้นเหรอ ก็เปรียบเสมือนว่านายกทักษิณน่ะมีเพื่อนรักคือฮุนเซน แล้วเราต้องยกไอ้เกาะกูดเนี่ยให้เพื่อนด้วยเหรอ ถ้าเกิดว่าไอ้คนพวกเราเนี่ยที่มาฟังคุณทักษิณพูดอ่ะ ที่ปราศรัยหาเสียงน่ะ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนรักแล้วยกที่ยกบ้านยกเมียให้ อย่างนั้นน่ะทักษิณจะทำ แต่มันไม่มีทางเป็นไปได้ นี่ครับ ประกาศชัดเจน ชัดเจนแบบโคตรชัดเจนเลยทีเดียวนะ จากปากของนายกทักษิณ แล้วจะเอาอะไรอีกวะนะ ตอนนี้ก็จะเอาอะไรอีก จะเอาอะไรอีกกับ MOU 44 อะนะ ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันแล้ว มันก็เลยปลุกไม่ติดไง แล้วเดี๋ยวนี้ประชาชนแม่งก็ไม่ได้แดกหญ้าแล้วไง แต่ก่อนก็อาจจะแดกหญ้าอยู่อะ แต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมาแดกข้าวแล้ว ก็เลยปลุกไม่ติด คือการทำม็อบมันต้องใช้เงินน่ะ มันมีม็อบม็อบเดียวของพรรคอนาคตใหม่ พรรคก้าวไกลอะ พรรคประชาชนที่ไม่ต้องใช้เงิน ตอนที่ตั้งพรรคอนาคตใหม่แรกๆ นะ มีการปราศรัยเว้ยที่พิษณุโลกเว้ย ปรากฏว่าผมงงเลยว่าแม่งมีคนเป็นพัน โดยไม่ได้จ้างสักบาทเดียว คนเป็นพันคนมาฟังปราศรัยอะ นั่นแหละมันเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่ดีมากๆ เลย ครั้งนี้ก็เหมือนกัน ไอ้ม็อบของอาจารย์ปานเทพก็มากันหลายร้อยคน โดยที่ไม่ได้จ้าง ไม่ได้จ้างมา คนที่ไปรับนายกทักษิณที่สนามบิน คนที่มาฟัง ที่ไปรับนายกอุ๊งอิ๊งไปเซลฟี่อะไรพวกนี้ก็ไม่ได้จ้าง ไม่ได้จ้าง มากันด้วยใจมากันเองนะครับผมมันก็เป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่ดีนะที่ดีมากๆการเมืองนะถ้าไม่ได้จ้างมาฟังการปราศัยหาเสียงถ้าไม่ได้จ้างซื้อเสียงมาการเมืองก็จะดีขึ้นคนจนๆอย่างพวกเราอย่างผมเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ลงสสลงนายกอบจ.ได้มากขึ้นผมเช็คไปแล้วนะที่นครศรีธรรมราชนายกที่ได้ชื่ออะไรวะจำไม่ได้แล้วเป็นทอมบอยไม่ได้ซื้อเสียงสักบาทเดียวเช็คแล้วนะไม่ซื้อเสียงแต่ก็มันมีหัวคะแนนบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นการซื้อเสียงไอ้หัวละ200หัวละ300หัวละ500ไม่มีแล้วก็ได้เป็นนายกมันทำให้ผมมีกำลังใจที่ผมประกาศที่จะลงนายกอบจ.พิษณุโลกอีก3 ปีข้างหน้าก็เพราะนี่ครับนายกน้ำชื่อน้ำที่ทำให้ผมเห็นภาพว่าเฮ้ยไม่ต้องซื้อเสียงก็ได้เป็นนายกเว้ยพิษณุโลกก็จะใช้สูตรเดียวกับนายกน้ำนี่แหละผมก็อาสาไปแล้วนะเปิดตัวไปแล้วเปิดตัวไปตอนที่จัดมวยการกุศลเรียบร้อยแล้วว่าจะลงนายกอบจ.พิษณุโลกอีก3 ปีกว่าๆตอนนี้ก็เขียนนโยบายไปเรื่อยๆเพราะการเมืองก็ต้องดีขึ้นแน่ๆว่าเวลาครับมันจะเปลี่ยนมันจะค่อยพัฒนาการเมืองไปเรื่อยๆเดี๋ยวนี้คนบ้านนอกนะทำไร่ทำนาทำเกษตรกรเนี่ยพี่พรหมพี่รามที่วัดโบสถ์ที่บางระกำบางกระทุ่มเนี่ยแม่งรู้เรื่องการเมืองมากเอาใจใส่เรื่องการเมืองมากกว่าคนในเมืองอีกคนในเมืองเจ๊กจีนในเมืองนี่แม่งไม่ค่อยฉลาดหรอกโดนนักการเมืองหลอกเอาจริงๆนะแต่คนบ้านนอกแม่งไม่เคยโดนหลอกคนที่ได้เป็นสสแต่ละคนเนี่ยแม่งโดนเฟ้นโดนกลั่นกรองกันมาแล้วกว่าจะได้เป็นสสและเป็นสสก็มีประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนเหมือนกันบางครั้งก็อยากจะลองของใหม่ก็มีเขตหนึ่งอยากจะลองของใหม่เขาเป็นสสมาหลายสมัยละแล้วเขาก็ย้ายพรรคก็อยากจะลองของใหม่ปรากฏลองของใหม่มาละปีกว่าๆมั้งนี่ก็ไม่เอาละเดี๋ยวการเลือกตั้งครั้งหน้าก็จะไปเอาของเก่าแล้วเพราะลองของใหม่ไม่ได้เรื่องอ่ะมันก็มีอ่ะที่จริงนะคำว่าไม่ได้เรื่องคืออะไรคือถ้าบ้านนอกมันต้องพบปะประชาชนโยกย้ายตายแต่งต้องมีสสอยู่ตลอด ถ้าไม่มีก็แสดงว่าไม่โอเค แต่ไม่ใช่มาโยกย้ายตายแต่งอย่างเดียว ต้องเป็นปากเป็นเสียง ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเขตนำปัญหาต่างๆในเขตพื้นที่เนี่ยไปบอกรัฐบาล หรือไม่ก็ไปวิ่งเต้นงบประมาณจากรัฐมนตรีมาทำนั่นแหละครับเป็นสิ่งที่สสต้องทำนะนอกจากไปอยู่ในสภาไปกลั่นกรองกฎหมายแล้วก็ต้องทำเรื่องราวเหล่านี้ควบคู่กันไปด้วยผมถึงไม่เห็นด้วยกับการมีสสปาร์ตี้ลิสต์เพราะสสปาร์ตี้ลิสต์มันไม่ต้องสนใจประชาชนมันไม่ต้องมาทำอะไรเพื่อประชาชนมันไม่ต้องลงพื้นที่เข้าใจปะมันก็เลยสบายๆไม่ต้องมาเสียเงินใส่ซองก็เลยน่าจะยกเลิกแม่งไปให้หมดเลยครับเอามาแม่งลงในเป็นสสเขตจะดีกว่านะเป็นจริงๆนะแล้วการที่ไปงานแล้วเนี่ยโยกย้ายตายแต่งอะไรพวกนี้มันมีประโยชน์อะไรวะมันหน้าที่สสเราวะมันมีประโยชน์สิถ้าเราจะไปงานศพสวดศพนะถ้าสสไปสสก็มักจะไปก่อนถ้ามีเวลาว่างไปก่อนก่อนที่จะสวดศพก่อนจะเข้าพิธีกรรมก็จะมีพูดคุยกับคนที่มางานศพเฮ้ยเป็นไงวะข้าวเป็นไงวะเป็นไงวะน้ำท่วมเป็นไงไงมีชกโจรชกขโมยไหมมีอะไรมามีคนขี้เมามีคนติดยามาก็นั่งจะคุยกันคุยกันคุยกันสสก็ได้ความรู้ได้จากแหล่งข่าวพวกเนี้ยก็เพื่อจะซึมซับความรู้ไอ้ที่นี่เป็นอย่างนี้ที่นั่นเป็นอย่างงู้นที่นั่นเป็นอย่างนี้แล้วก็ประมวลเหตุการณ์แล้วก็คิดที่จะช่วยในท้องถิ่นยังไงก็ไปคุยกับผู้ว่าไปคุยกับนายอำเภอบางทีเขตหนึ่งมันก็มี2อำเภอ3อำเภอก็คุยกันให้หมดทั้ง2อำเภอ3อำเภอก็เพื่อจะแก้ไขปัญหาแบบนี้ได้มันถึงต้องไปงานศพงานแต่งก็ได้คุยผู้คนงานบวชก็ได้คุยกับผู้คนมันไม่ใช่หน้าที่สสแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นสสก็ต้องไปเปล่าวะก็ไปอยู่แล้วนั่นแหละเขาไปเขาก็ถึงได้ข้อมูลวัตถุดิบอย่างนี้แต่ละเขตเป็นอย่างนี้เขตในจังหวัดมี5เขตมี10เขตก็เป็นอย่างนี้รวบรวมปัญหาในเขตต่างๆของจังหวัดก็จะเป็นปัญหาภาพรวมของจังหวัดก็ไปเสนอรัฐบาลก็เท่านั้นเองเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเห็นไหมพรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลประชาชนแต่ก่อนจะไม่สนใจเรื่องพวกนี้นะโยกย้ายต่างๆเดี๋ยวนี้ไปนะไปเพื่อซึมซับไปเพื่อรับรู้แต่ไม่ต้องให้ตังค์มากหรอกครับ500 1,000ก็ได้ไม่ต้องเยอะแยะมากมายแต่ควรให้นะควรให้ ไม่ใช่ไปฟรีไปเป็นเกียรติไม่ได้ ควรให้ นั่นแหละ คือเรื่องที่มันมีเหตุมีผลของมันไง ทุกเรื่องราวมันมีเหตุมีผล มันไม่ใช่ไม่มี นะอย่างงานศพมาทำไมต้องมีเล่นไฮโลวะทำไมต้องมีเล่นไพ่วะ คือในยุคก่อนเนี่ย มันต้องไปอยู่เฝ้าศพไง ไปเฝ้าศพก็จะไปนอนวังเวงอะไรวะ ก็ต้องเล่นไพ่แดกเหล้าเล่นไฮโลเล่นอะไร มันก็ต้องเป็นอย่างนี้หรือเปล่าวะ มันเป็นการเฝ้าศพ แต่เดี๋ยวนี้มันก็ไม่ค่อยมีแล้วเพราะมันไม่ต้องเฝ้าศพไง ศพก็อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายไง เสร็จเวลาทำพิธีเสร็จสวดเสร็จก็กลับไป หน้าที่เฝ้าศพก็คือวัด วัดก็ไม่ได้เฝ้าอะไรเพราะมีใครมาทำอะไรศพอยู่แล้ว ก็อยู่ในวัดนั่นมันก็มีที่มาที่ไปของแต่ละเรื่อง แต่ละราวนะเดี๋ยวนี้ก็มาเปลี่ยนกันไป แต่ก่อนก็แดกเหล้าในวัดได้ ใช่ป่ะ แต่เดี๋ยวนี้เขาก็ห้ามกันไป ก็โอเค มันก็เปลี่ยนไป วิวัฒนาการเกิดขึ้นมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผม อ้าวกลับมาถึงม็อบที่จะลงถนน มันก็ไม่น่าจะลงนะเห็นกำหนดวันนู้นกำหนดวันนี้กำหนดวันนั้นมันไม่ได้ลง ผมว่ามาทำม็อบในโซเชียลดีกว่านะ คุณสนธิ อาจารย์ปานเทพ อาจารย์ แก้วสรรอาจารย์สมเกียรติ อาจารย์สุทธิชัยหยุ่นอะไรพวกเนี้ย ศรีโรจน์คำมือพวกเนี้ยผมว่ารวมตัวกันนะ รวมตัวกันเป็นรายการหนึ่งรายการที่แม่งดังๆเลย แล้วก็มาพูดกันทำแบบเหมือนกับรายการโหนกระแสแหละ หาพิธีกรเก่งๆมาสักคนนึงก็มีอยู่แล้วเยอะแยะมากมาย วันนี้ก็เชิญ คุณสนธิไป เชิญอาจารย์ปานเทพไปสองคนวันนี้ก็เชิญ เอาเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมนายกก็เชิญ คุณสุทธิชัยหยุ่นไปเชิญอาจารย์สมเกียรติอ่อนวิมลไปพูดเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมนายก ก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเรามาทำม็อบในช่องโซเชียลดีกว่าก็มีคนฟังนะอย่างน้อยสลิ่มก็ฟัง แต่แฟนคลับสลิ่มกับแฟนคลับเสื้อแดงไม่เหมือนกันนะ แฟนคลับเสื้อแดงอย่างช่องผมเนี่ยช่องกิจโพสต์แชนแนลเนี่ยเสื้อแดงเยอะมากๆและแฟนคลับใจถึง ก็เดี๋ยวจะสั่งซื้อของผมซื้อสินค้าผม ซื้ออะไรผมก็หนึ่งก็อยากจะช่วยผมด้วย สองก็อยากจะได้สินค้าไปลองด้วยอย่างกล้วยตาก บางกระทุ่มเนี่ย พี่คนหนึ่งเขาสั่งรถใหญ่เลย เหมือนกับค้ายาบ้าเลยนะสั่งรถใหญ่เลยผมเพิ่งทำเสร็จไป แล้วก็เพิ่งส่งไป วันนี้แหละ ทำเสร็จไปก็คือ ทำกล้วยแบบสดๆ กล้วยตากบางกระทุ่มเนี่ยครับ สดๆ แล้วมาแพ็คกันสดๆ แล้วก็ส่งไป มันไปถึงวันไม่เกิน 2 วัน เดี๋ยวนี้มันการขนส่งมันดี แล้วมันก็อร่อยมาก สั่งมาทั้งหมด 80 ซองนะครับ เป็นเงิน 3,200 บาท แล้วหลายคนก็ช่วยนู่น ช่วยนี่ ช่วยนั่น ซื้อน้ำหอม น้ำหอมมูเตลูนี่เปลี่ยนเป็นชื่อกิจโพสต์ชาแนลแล้ว กล้วยตากก็เหมือนกัน แต่ก่อนคือมากินกัน by ดร.กิจ คราวนี้เขาเปลี่ยนเป็นกิจโพสต์ชาแนลแล้ว คือแบรนด์สินค้าทุกตัวใช้คำว่ากิจโพสต์ชาแนล จบข่าวไปเลยนะ ก็มาช่วยกัน แต่ก็ต้องการให้ช่วยอีกอย่างหนึ่งนะครับ วันที่ 8 เนี่ยครับ 8 มกราคมเนี่ยครับ ผมจะต้องไปประกันตัวสองคดีเลยนะ สองคดีที่ศาลอาญารัชดาของ สว. สมชาย แสวงการ กับของหมอวรงค์ เดชกิจวิกรม สองคดีเลย ไล่เลี่ยกัน ต้องประกันตัวทั้งสองคดีนะครับ เงินประกันก็คดีละ 20,000 บาท ผมต้องใช้เงิน 40,000 บาท ในวันที่ 8 มกราคม แล้วผมจ้างทนายแบบตีตั๋วเด็กนะ ก็ประมาณ 40,000 บาท สองคดีก็ 80,000 บาท 80,000 บาทกับ 40,000 บาท ก็เป็น 120,000 บาท ใช่ไหม 80,000 120,000 บาท วันที่ 8 มกราคมนะครับ ผมต้องใช้เงิน 120,000 บาท ก็จะบอกพรรคพวกนะครับ บอกพวกเสื้อแดงทั้งหลาย ก็สนับสนุนช่วยเงินประกัน ช่วยเงินค่าทนายก็ได้นะครับ ไม่ต้องมากครับ 100 200 300 500 ก็ได้ เพื่อเป็นน้ำใจกับผมนะครับ ผมไม่มีตังค์หรอกครับ ก็ต้องไปกู้ไปยืมพรรคพวกเพื่อนฝูงมา ก็ต้องใช้เงินนะครับ ก็ไม่เป็นไร สำหรับพรรคเพื่อไทยไม่ได้ช่วยผมสักบาทนะ แต่ก็มี สส. เพื่อไทยบ้าง มีคนที่อยู่เพื่อไทยบ้างที่สนับสนุน แต่พรรคไม่มีช่วยนะ ก็บอกไว้ บางคนบอกว่า เฮ้ย ผมแม่งต้องได้เงินจากพรรคแน่เลย เชียร์นายกอิงเต็มที่ ไม่ได้ครับ แล้วผมก็ไม่ต้องการได้ด้วย เพราะผมไม่ต้องการที่จะเป็นลูกกระจอกของพรรคเพื่อไทย ไม่ต้องการนะครับ ผมเป็นดาวฤกษ์ ก็มาขอความช่วยเหลือเพื่อนๆ กลุ่มเสื้อแดง หรือกลุ่มไม่ใช่เสื้อแดงก็ได้นะ ที่อยากจะช่วยผมนะ อันนี้ก็ประกาศไปเลย ก็ใครจะว่าอะไรช่างหัวแม่งมัน เพราะผมไม่ได้มีเงินเยอะ ถ้ามีเงินเยอะก็ไม่รบกวนนะครับผม อ่ะ ย้อนกลับมาเรื่อง MOU 44 นะครับ ก็พอจะคลายความกังวลไปได้ เพราะว่านายกทักษิณออกมาพูดแบบนี้แล้ว รัฐบาลก็ออกมาพูดชัดเจนแล้ว มันก็ปลุกไม่ติดหรอกครับ และไม่ต้องกลัวหรอกครับ ถ้านายกทักษิณมีลับลมคมในที่จะยกให้พม่า เอ้ย ไม่พม่า เขมร หรือนายกอิงรัฐบาลชุดนี้มีลับลมคมในที่จะยกให้เขมร ผมคนแรกครับที่จะออกมาด่า คิดว่าผมไม่กล้าด่านายกทักษิณเหรอ คิดว่าผมไม่กล้าด่านายกอุ๊งอิ๊งเหรอ ผมกล้าครับ แล้วก็ปีใหม่นี้นะครับ ตั้งแต่ 1 มกราคมไป ก็จะเพิ่มความเข้มข้นในรายการกิจโพสต์แชนแนลครับ เนื้อเนื้อเน้นๆ ครับผม แล้วก็จะทำกองทุนอิสรพลให้เป็นเรื่องเป็นราว เปลี่ยนชื่อดีกว่า ไม่เอาแล้วกองทุนอิสรพล เป็นกองทุนกิจโพสต์แชนแนล เปลี่ยนแม่งตรงนี้เลยนะ มีแต่แบรนด์กิจโพสต์แชนแนลหมด กองทุนกิจโพสต์แชนแนล ดูแลผู้ยากไร้คนพิการ แล้วก็หมาจรจัดนะครับผม เอากันดีกว่า ได้สบายใจนะครับผม ติดตามนะครับ จะเปิดตัวหนังสือ ชื่อว่าบังมัดคลองตัน นักเลงใจบุญขวัญใจคนจน เป็นชื่อพ็อกเก็ตบุ๊กนะครับ ผมเขียนให้นะครับ ตั้งแต่ไปรู้จักบังมัดมาช่วงเวลาไม่นาน ผมซึมซับเรื่องราวดีๆ ของคนที่มีหัวใจเป็นนักเลงได้มาเยอะจริงๆ นะ คนเราเนี่ยครับ เวลาอยู่ใกล้ใครนะ ก็จะไปแบบว่า จะมี พูดถึงอยู่ใกล้ใครก็จะไปซึมซับคนที่อยู่ใกล้ตัว อย่างผมเนี่ยครับ กับบังมัดเนี่ย อยู่ใกล้กันได้คุยกัน ได้รับรู้เรื่องราวต่างๆ มันก็จะมีการซึมซับซึ่งกันและกัน แต่ผมกลับไปซึมซับเรื่องราวของบังมัด สิ่งที่เขาทำ อุดมการณ์ของเขา เรื่องราวดีๆ ที่เขาทำเยอะมากๆ อยู่ในหนังสือเล่มนี้ ผมเขียนเต็มที่เป็นหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มที่ 39 ของผม 39 หรือ 40 ไม่รู้ จะปิดต้นฉบับภายในปีนี้ให้เสร็จนะ เราจะเปิดตัวในวันที่เท่าไหร่วะ เดือนมกราคม เดี๋ยวจะแจ้งข่าว ก็สั่งจองกันมาได้ ไม่ต้องสั่งจองให้เสร็จก่อน แล้วก็สั่งซื้อมาเลย เล่มละ 290 บาทครับ เข้ากองทุนกิจโพสต์แชนแนลนะครับ นั่นแหละครับ เหรียญมันมีสองด้าน จริงๆ มันไม่ได้มีสองด้านหรอกครับ มันมีสามด้าน ด้านหัว ด้านก้อย แล้วก็ด้านข้าง มันอยู่ที่เราจะมองมุมไหนของเหรียญ คนเราไม่ได้เป็นคนเลว 100% แล้วก็ไม่ได้เป็นคนดี 100% ก็มีดีบ้างเลวบ้างปะปนกันไป พระเอกจริงๆ มันไม่มีครับ มีในนิยาย มีในหนัง มีในละคร เพราะว่าคนที่เป็นพระเอก แม่งก็ไม่ใช่คนดี 100% บางทีมันแฝงความชั่วร้ายไว้ ขุนแผนเป็นคนดี 100% ไหม ขุนช้างเป็นคนเลว 100% ไหม ไม่ใช่ เผลอๆ ขุนช้างเนี่ย จิตใจแม่งดีกว่าขุนแผนก็ได้ อยู่ที่มุมมองของเรา ขุนช้างรักจริง ขุนแผนแม่งรักจริงที่ไหน ปี้เข้าไปทั่ว นั่นแหละครับ คือสิ่งที่เราต้องประเมินของแต่ละคน เข้ามา หน้าตาดีๆ ไม่น่าเป็นโจร ไม่จริงครับ หน้าตาดีๆ เป็นมหาโจรเยอะแยะไป นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับ กับบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมครับ ก็โชคดีของประเทศไทยที่ม็อบจุดไม่ติด ปีหน้าฟ้าใหม่ สิ่งดีๆ จะเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนครับ กดติดตามครับ แล้วก็กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กิ้งก้างมาทางอินบ็อกซ์เฟซบุ๊ก ดร.กฤษ พลเดชวิสัย เบอร์ไอดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ ขอให้ท่านมีความสุข ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี